สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียนะครับวันนี้เรามากันที่ดาราไทยของเราบ้าง ซึ่งดาราไทยของเราคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเขาโกอินเตอร์มานานแล้ว นั่นก็คือไมค์พิรัชต์นะครับนี่แอดแอบเห็นเขาแสดงหนังจีนอยู่หลายเรื่องเลยนะฮะมีเรื่องหนึ่งที่เขาแสดงเป็นตือโป๊ยก่ายด้วยในไซอิ๋วนะครับก็ถือว่าเป็นที่รู้จักในแวดวงของดาราจีนแต่ล่าสุดเขาก็ไปทำงานฮอลลีวูดนะครับก่อนหน้านี้ได้เล่นหนังเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดไปแล้ว ล่าสุดไมค์พิรัชต์เองนะครับเขาก็ได้โพสต์นะครับเกี่ยวกับหนังที่เขาเล่นนะฮะบอกว่าหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกมาแล้วครับเล่นเป็นวิกครับเรื่องนี้ถ่ายทำสนุกมากถ่ายที่ดูไบระเบิดกันมันเลยดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่นะฮะอย่างเพียร์สบรอสแนนนะครับใน ศูนย์ศูนย์เจ็ด ยุคแรกๆรอชมได้เลยอีกไม่กี่เดือนแล้วแกก็โพสต์นะครับ teaser ครับได้มาแล้วที่จะเข้าในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับในวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยครับโปสเตอร์คือดีงามมากครับมีรูปของไมค์พิรัชต์เนี่ยอยู่ในโปสเตอร์นี้ด้วยเนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าดูหล่อคมเข้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับแฟนๆชาวไทยก็แห่กรี๊ดกันเลยครับบอกว่าดีใจกับความสำเร็จด้วยผลงานนี้ยอดเยี่ยมมากสุดยอดไปเลยค่ะภูมิใจแทนเลยรอชมนะไม่เสียแรงที่รักตั้งแต่เพลงแรกผัวทิพย์ตั้งแต่วัยละอ่อนของฉัน <laughs> แม่นี่ครับคนนี้เขาดูในเนื้อ teaser เขาบอกว่าเท่าที่ดู teaser นะฮะบทของไมค์เป็นบทที่มีความสำคัญของเรื่องเลยนะคนไทยไปไกลระดับฮอลลีวูดด้วยนะครับเนี่ยฮะไมค์ดีแองเจโรหรือไมค์พิรัชต์นั่นเองสมัยก่อนก็จะเป็นก๊อปไมค์ฮะหากใครรุ่นราวคราวเดียวกันกับแอดมินก็จะรู้จักเขาเป็นอย่างดีทีนี้ก็จะเป็นการนำเข้าของ ที เอ็น บี Media Go Boy นะครับแฟนๆชาวไทยก็ไม่ควรพลาดกันนะครับวันนี้ก็คาบข่าวสารกันมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยเนี่ยดูนะครับลุคในหนังก็ดูโอเคเลยฮะเป็นเซอร์นะฮะเนี่ยไม่รู้ว่าแกได้นอนหรือเปล่าเนี่ยตาดำเลยทีเดียวนะฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเราแหละครับก็แห่กรี๊ดกันมากมายในโลกของโซเชียลสำหรับหนังเรื่อง The Misfits นะครับเจอกันเร็วๆนี้ในไทยครับอย่าลืมไปให้กำลังใจไมค์พิรัชต์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ